ก็สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาพบกันครั้งนะคะวันนี้เราก็จะมาตอบคำถามทุกคนค่ะอันนี้ก็จะไม่ใช่คำถามนะอาจจะเป็นคำว่านะวันนี้ก็มีพี่ไทยมาด้วยนี่ ไม่ต้องไม่ต้องหลบ
ผมไม่ขายด้วย
คำถามแรกนะคะไม่ถึงคำถามสิบเอ็ดค่ะไม่ต้องมายุ่ง ไปไหนก็ไปเลย ไม่ต้องมายุ่งกับน้องโอ้ย โอ้ย แล้วขอโทษนะคะอาจจะไม่ ได้ที โอเคค่ะ นี่นะคะ สว่างแล้วใช่ไหมคะ ก็ข้อข้อแรกนะคะมีถึงสิบเอ็ดค่ะไว้จดจดไว้นะคะ อ่าข้อแรกนะคะ ก็นี่ขอไลน์หน่อยเนาะไลน์เหรอคะไม่มีนะคะ ก็ทำไมไม่เรียกหนูอะคะพี่หนูป ห้าหนูจะป สามแล้วพี่อีกคนมีสามแล้วค่ะ เตือนเฉยๆค่ะ จริงก็ชอบพูดนะคะตอนนี้ไม่ได้พูดพี่แล้วนะคะตอนนี้เปลี่ยนไปพูด หนูนะคะ อ่านี่ ต่อไป เรียกหนูก็ได้ ก็บอกไปแกว่าไง กวนภาษานะอายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ไม่บอกให้เดา เฉยลืมไปเราบอกอายุเขาไปแล้ว ไม่อายุเก้านะคะบอกไปเลยนะคะอยู่ป สี่นะคะ ก็แน่ ติดตามแล้วแต้ม อ๋อสเต็ปนะคะ เนี่ยเหรอดั้งโด่ง โด่ง บอกให้คลิป บอกในคลิปที่ คลิปด้วยโด่งโคตรโด่งสัส ที่จริงบอกโด่งจริงๆนะคะไม่เชื่อก็มาดูเลย เนี่ยถ้าจมูกเราแข็งๆแปลว่าจมูกโด่งค่ะถ้าจมูกเราไม่แข็งแปลว่าจมูกเราไม่ได้โด่ง อ่าเจ็ดเน่ ทำไมเสียงแหบจุงเบยอ๋อเสียงแหบอยู่แล้วค่ะ เพราะ พูดเสียงดัง มองอยู่ไรไปไทย แปดเรียกแทนตัวเองว่าพี่เหรอคะ
อย่าไปเชื่อมันนะมันจดเอาไว้มันจดเอาไว้มันมันจดเอาไว้นี่มันอย่าไปเชื่อมัน
ก็ใช่ไงก็จดเอาไว้ มันเขียนมันเขียนในโทรศัพท์ครับ
ไม่ยากตอแหล
เอ้ามันอยู่ในโทรศัพท์นี้แล้วจะให้น้อง ถือเดี๋ยวค่ายตายเลย อามาอ่านต่อเรียกแทนตัวเองว่าพี่เหรอ
โอเค
เราป ห้าจะป หกแล้ว
มันจะ มาคืนมัน
ค่ะค่ะเปลี่ยนเรียกแล้วนะคะ
มันจะเคย
เก้าเล่นเฟซดี้ให้หนูหน่อย ใครคนเขียน พี่เน็กไท ถ้าพูดอย่างนี้ไม่ให้เล่น
อะไรวะกูไม่ กูไม่ได้เขียนเหมือนมึงเหรอ
เขียนในโทรศัพท์ยายไง
โอ้มึง
ไม่ต้อง
ไม่ได้
หายเร็วๆนะวันไหนที่จะไม่ทำคลิป อืมไม่รู้อะ ตอนนี้หายไข้แล้วนะคะสิบเอ็ดทำวันไหนทำคลิปอ่ะ ก็บางวันก็ว่างบางวันก็ไม่ว่างนะคะวันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ก็ทำกันบ้านเสร็จแล้ว
อยากกดไลค์มันนะเว้ย
เราจะพูดทำไม
อยากกดไลค์